พี่ณภัทรผมถามอย่างนี้นะครับว่าโดยโดยมุมมองของพี่ณภัทรกับกลุ่มปตทณขณะนี้เนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างเอาเอาภาพรวมก่อน
อืม
ครับก็ต้องเรียนว่าทางกลุ่มปตทเนี่ยก็ได้มีการ รณรงค์นะครับที่จะ ช่วย เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือมาในแง่ของทั้งกลุ่มเลยนะครับเพราะจากตัวของจากจากอย่างบริษัทแม่เองเนี่ยปตทนะครับก็มีโรงแยกแก๊สอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งในกระบวนการผลิตโรงแยกแก๊สเนี่ยมันก็จะมี
อืม
ซี โอ ทู ออกมานะครับสิ่งที่สิ่งที่ทางปตทพยายามทำก็คือว่าในการลด ซี โอ ทู นะครับหรือหรือนำกลับไปเก็บ นะครับเก็บเพื่อไม่ให้ปล่อยออกมาในในในบรรยากาศ
อืม
เอ่อชั้นบรรยากาศเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้อันนี้ในส่วนของบริษัทแม่นะครับแต่ถ้าเราไปดูในบริษัทลูกเนี่ยอย่างอย่างตัวสผเองนะครับก็มีการขุดเจาะสำรวจนะครับ ซึ่งการขุดเจาะ สำรวจเนี่ยก็จะมีแน่นอนว่าจะมีก๊าซ ซี โอ ทู ออกมานะครับซึ่งทางปตทสผเองก็มีโปรแกรมที่เขาเรียกว่า
อืม
ซี ซี เอส นะครับก็คือ Carbon Capture Storage นะครับก็คือการที่
อืม
ไม่ปล่อย ซี โอ ทู ออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับโดยการนำ
ค่ะ
ซี โอ ทู เนี่ยกลับเข้าไปเก็บ ที่ หลุมใต้ทะเลที่เขามีการขุดเจาะแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะ
ใต้ทะเลอืม
ค่ะ
ครับก็คือไม่ไม่พยายามที่จะปล่อยออกมาใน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 อากาศนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมพวกนี้เนี่ยถามว่าทางกลุ่มปตทเนี่ยเขาเขามีการดำเนินการมาต่อเนื่องนะครับอย่างอย่างที่หลุมที่ขุดเจาะที่มีการทำอยู่ก็คือเช่นหลุมอาทิตย์
ค่ะ
นะครับอย่างถ้าเป็นหลุม onshore เนี่ยอันนั้นคือหลุมที่อยู่ในอ่าวไทยนะครับอาทิตย์
ค่ะ
ถ้าเป็นเป็นหลุมที่อยู่บนบกเนี่ยอย่าง onshore ก็มีที่ เอส วัน นะครับซึ่งในกระบวนการผลิตทั้งหลายเนี่ยแน่นอนต้องใช้ไฟฟ้านะครับในการผลิตซึ่งตอนนี้ทางสผ.ก็มีการติดตั้งแผงโซล่าร์เนี่ยที่จะใช้ไฟในกระบวนการผลิตขุดเจาะเนี่ยโดยที่ใช้พลังงานทดแทนมานะครับช่วยลดลดการการการใช้ไฟฟ้าที่มาจาก
อืม ค่ะ
ฟอสซิลนะครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งต่างๆที่ที่ทางกลุ่มเนี่ยได้มีการดำเนินการ
อืม
ตัวปตท.เองอย่างที่เราทราบก็คือ อี วี ก็เป็นหนึ่งในโครงการใหญ่ของเขาเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มีการซื้อที่ดินเรียบร้อยนะครับกำลังจะเริ่มเริ่มดำเนินการก่อสร้าง
อืม
ปลายปีนี้นะครับแล้วก็จะเสร็จเนี่ยโรงงานเนี่ยจะเสร็จก็ปีปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่
อืม
นะครับซึ่งภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคาดว่าจะสามารถที่จะผลิต รถยนต์ อี วี เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น คัน
อืม
นะครับต่อปี
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งในโครงการก็คือการที่ ช่วยไม่ปล่อยไม่ปล่อยควันออกมานะครับจากจากรถยนต์ที่ใช้รถรถยนต์สันดาปเนี่ยนะครับเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ อืม
นะครับก็คือสิ่งที่ทางกลุ่มก็ทำนะครับ
อืม
อย่างแม้กระทั่งอย่างโรงไฟฟ้าอย่าง จี พี เอส ซี เนี่ยซึ่งเป็นลูกของปตท.นะครับช่วงที่ผ่านมาก็มีการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่เป็นโซล่าโรงไฟฟ้าที่เป็นลมนะครับโซล่าก็ที่อินเดียก็ขยายไปไกลถึงอินเดียนะครับอาบาดาที่อินเดียนะครับแล้วก็แม้กระทั่งโรงไฟฟ้าลมที่ไต้หวัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งโรงแบตเตอรี่ที่เขาพยายามที่จะทำอยู่ นะครับร่วมทุนอยู่ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นกลุ่มทางกลุ่มปตท.ก็มีความมุ่งมั่นที่จะเกียร์ไปทางที่จะ
ค่ะ อืม
เอ่อเอ่อลดลด ซี โอ ทู นะครับโดยอย่างในกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเป็นบริษัทในกลุ่มเนี่ยคือตั้งเป้าหมายว่าจะไปสู่ Net Zero เนี่ยก็คือภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับนี่
ค่ะ
อืม
คือสิ่งที่เขาพยายามพยายามดำเนินการอยู่ครับ
อืม
ครับผม
โอ้
เท่าที่เราดูคือแน่นอนแหละครับไอ้พวกนี้เวลาทำเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราลองประเมินดูอันนี้ถือว่าส่งผลประโยชน์กับเขามากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะ อืม อืม
คือตอนนี้เนี่ยทางทางกลุ่มเนี่ยได้เอ่อ มีมีมีโครงการที่จะดำเนินการตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งแน่นอนเป็นแผนระยะยาวนะครับอาจจะยังไม่ได้เป็น quantify ออกมาเป็นตัวเลขนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้เป็นกำหนดออกมาเป็นตัวเลขครับ
อ่าโอเคทีนี้เราลองมามองภาพเอาเอาวันนี้เพื่อที่จะทำให้นักลงทุนได้ได้เข้าใจว่าเราตกลงเราควรซื้อหุ้นปตท.หรือไม่อย่างไรคือถ้าเกิดว่าเราลองประเมินกลุ่มปตท.ณขณะนี้
อืม ค่ะ
ในเชิงของในเชิงของกำไรกำไรรายได้ทั้งหลายแหละเราเรามองอย่างไรครับพี่พี่ณภัทรครับ
อืม
คือ ต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นปีที่เป็นครึ่งปีแรกที่กำไรของตัวปตท.เนี่ยทั้งกลุ่มเลยเนี่ยดีมากนะครับเนื่องจากราคาน้ำมันเป็นขาขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เขาโดนเยอะเนี่ยก็คือ ไม่มีใครคาดคิดว่าราคาน้ำมันจะขึ้นมาแรงและเร็ว
อืม
เขาทางกลุ่มก็มีการไปทำป้องกันป้องกันความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมันไว้
อืม
นะครับก็เลยส่งผลให้มีการขาดทุนเนี่ย จากการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยเยอะนะครับในช่วงครึ่งปีแรกคราวนี้พอเราเข้าสู่ครึ่งปีหลังในไตรมาสสามนี้เนี่ยคราวนี้น้ำมันดูเหมือนอ่อนตัวลงนะครับเนื่องจากว่าเอ่ออาจจะเป็นฤดูการปิดซ่อมบำรุงของโรงกลั่นทั่วโลกนะครับช่วงเดือนกันยาตุลานะครับเพราะฉะนั้นการคำสั่งซื้อน้ำมันดิบเนี่ยก็เลยลดลงนะครับและที่จีนก็อาจจะมีข่าวเรื่องการชัตดาวน์โควิดกลับมาระลอกใหม่ก็เลยส่งผลให้ความกังวล
ค่ะ
ของนักลงทุนเนี่ย เกิดขึ้นนะครับแม้กระทั่งเฟดที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนักลงทุนก็เลยมีการเทขายพวกกลุ่ม commodity นะครับแต่ผมเชื่อว่านี่คือระยะสั้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์วิกฤตการณ์พลังงานเนี่ยโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าวันนี้เราคงต้องอยู่ในวิกฤตเราคงต้องอยู่ในในภาวะแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเป็นปี
อืม
นะครับอย่างน้อยเป็นปีเพราะว่าอย่างเช้าวันนี้เนี่ยเรามีการออก paper เกี่ยวกับสถานการณ์ก๊าซในยุโรปเนี่ยซึ่งถ้าพอจะสรุปคร่าวๆเลยก็คือว่าวันนี้เนี่ยยุโรปเนี่ยถึงแม้จะมีการกักเก็บก๊าซที่เตรียมไว้สำหรับฤดูหนาวเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของเป้าที่เขาต้องการเก็บ
อืม
ค่ะ
นะครับแต่เชื่อไหมครับว่าต่อให้เขาเก็บเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาสามารถใช้ก๊าซเนี่ยได้ประมาณสามเดือน
อืม
ซึ่งฤดูหนาวเนี่ยถ้าเกิดอยู่เกินสามเดือนจากธันวามกรากุมภาเนี่ยถ้าอยู่ไปถึงเดือนมีนาเมษาสมมติหนาวมากๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก๊าซที่เก็บไว้เนี่ยมันไม่พอสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาต้องลดการใช้
อืม
อืม
นะครับลดการใช้ก๊าซหรือไม่ก็ต้องไปใช้พลังงานอื่นๆเชื้อเพลิงอื่นๆนะครับก็คือสิ่งที่เราพูดมาตลอดว่าอย่างถ่านเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์จากการที่มีวิกฤตการณ์พลังงานในในยุโรปครั้งนี้ครับ
ค่ะ อืม
อืมครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าโดยสรุปตอนนี้เนี่ยในกลุ่มปตทพี่พี่สตีฟชอบตัวไหนมากที่สุด
เอ่อในกลุ่มเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่า วันนี้นะครับถ้าต้องเลือกเนี่ยเราจะเลือกตัวสผ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเผอิญจริงๆก่อนหน้านี้เราเลือกโรงกลั่นแต่ถ้าณวันนี้เลยเราจะเลือกตัวสผก่อนนะครับเหตุผลเพราะว่าตัวสผเนี่ยถึงแม้ว่าน้ำมันอ่อนตัวลงมานะครับแต่ว่าราคาก๊าซเนี่ยในครึ่งปีหลังจะขึ้นนะครับเพราะว่าการปรับราคาก๊าซเนี่ยจะจะ
ค่ะ อืม
delay จะเอ่อเอ่อช้ากว่าราคาน้ำมันประมาณสักหกเดือน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสะท้อนราคาน้ำมันช่วงที่ผ่านมา
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นราคาก๊าซจะขึ้น volume จะขึ้นนะครับแล้วก็ตัว
อืม
hedging ที่เขาไปทำไว้เนี่ยประมาณสัก สิบสี่ล้านเอ่อเอ่อ ประมาณโทษทีครับประมาณสิบเจ็ดล้านบาร์เรลเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังที่ยังเหลือเนี่ยเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันที่ปรับตัวลง เขาจะเปลี่ยนจาก
อืม
loss เนี่ยมาเป็น gain นะครับเพราะเขาป้องกันความเสี่ยงราคาน้ำมันและเขาเอ่อเอ่อป้องกันปิดปิดไตรมาสที่แล้วที่ประมาณหนึ่งร้อยสองเหรียญ
ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเหรียญ
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้เขาจะได้กลับคืนมาเป็น hedging gain
อ๋อ
นะครับซึ่งเยอะพอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับน่าจะ
อืม
ห้าถึงหกพัน ล้านบาท
โอ้โหครับ
ในไตรมาสในไตรมาสสามนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวิกฤตการณ์พลังงานเนี่ยผมมองอย่างนี้ว่าราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลงมาเนี่ยเป็นเพียงช่วงสั้นๆที่เรียนเพราะว่าเดี๋ยวพอหมดฤดูปิดซ่อมบำรุงของโรงกลั่นเดือนตุลาเนี่ยผมเชื่อว่าเดือนพฤศจิกเนี่ย demand ของราคาของน้ำมันดิบเนี่ยก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืมครับผมอ่าถ้าอย่างนี้เนี่ยมันมีมันมีอีกหนึ่งประเด็นพี่พี่สตีฟวันนี้ก็เพิ่งลงหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นไปเกี่ยวกับเรื่องของการ ชิงกับเชฟรอนในการคว้าแหล่งใหม่ตรงนี้เนี่ยในมุมมองของนักวิเคราะห์มองอย่างไรครับแล้วแล้วมีโอกาสในการที่จะ ชนะมากน้อยแค่ไหนสำหรับปตท.สผ.
แน่นอนครับว่าในในในอ่าวไทยเนี่ยผมคิดว่าปตท.คือเชฟรอนเองก็เป็นหนึ่งในหนึ่งใน บริษัทขุดเจาะที่อยู่ในอ่าวไทยมานานนะครับสผ.เองก็อยู่มานานเพราะฉะนั้นผมมองว่า
อืม
เดี๋ยวสผ.เองก็มีความตั้งใจนะครับที่เนื่องจาก strategy ของบริษัทช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือเป็น coming home strategy ก็คือจากต่างประเทศเนี่ยเขาพยายามกลับมาที่เมืองไทย นะครับแล้วก็มาสร้างเบสที่เมืองไทยซึ่งเป็นแหล่งที่โตที่ปตท.สผ.เนี่ยเชี่ยวชาญที่สุด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในการประมูลถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสก็ก็มีสูงนะครับที่ปตท.สผ.เนี่ยจะได้ครับ
อืมครับผม
อืม
โดยสรุปแล้วเนี่ยในฝั่งของปตทพี่สตีฟให้ราคาเป้าหมายไว้เท่าไหร่สผให้เป้าหมายไว้เท่าไหร่ครับ ครับพี่สตีฟได้ยินไหมครับ
เสียงขาดหายไปนะครับ
อ่าฮะ
ขอขอขอทวนคำถามอีกทีนึงครับคุณแสงครับ
Creative Content starts shortly on our Knowledge House.
ในส่วนพี่สตีฟเอง มองปตทเป้าปตท เท่าไหร่ปตทสผเท่าไหร่
Join us at the Clean Energy Knowledge
เป้าหมาย
ราคาเป้า
Hub,
เป้าหมาย
หมาย
which will begin in five minutes, located at seven two one.
ได้ยินไหมพี่
ได้ยินครับ
ท่านใดสนใจรับฟังการบรรยาย
ตัวราคาเป้าหมายของปตท.เนี่ยคือสี่สิบเจ็ด
เกี่ยวกับ Clean Energy ที่กำลังจะเริ่มขึ้นใน
ครับ
นะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเหตุผล
อีกห้า นาที ขอเชิญได้ที่ Knowledge Hub
ที่เราไม่ได้เลือกตัวปตท.
บูธหมายเลข เจ็ดสองหนึ่ง ได้เลยค่ะ
เนี่ยมาเป็น top pick เนี่ย ผมเพราะว่าเนื่องจากผมเรียนว่าช่วงหลังเนี่ยปตท.จะกึ่งๆคล้ายๆกับเป็น holding ละเพราะว่ามีธุรกิจก๊าซเนี่ยเป็นธุรกิจหลักของเขาก็คือโรงแยกก๊าซโรงแยกก๊าซเนี่ยนะครับส่วนธุรกิจอื่นๆเนี่ยถูกผ่องถ่ายไปที่ลูกหมดละนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
ก๊าซเนี่ยแน่นอนโรงแยกก๊าซกับท่อก๊าซเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้หวือหวามากนะครับเพราะฉะนั้นการรับรู้กำไรของปตท.หลักๆก็จะมาจาก
อืม ค่ะ
บริษัทลูกๆไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ ปตท.สผ.โรงกลั่นหรือแม้กระทั่งปิโตรเคมีอย่าง พีที
อืม
ที จี ซี นะครับสิ่งที่ผมคิดว่าวันนี้นักลงทุนเนี่ยเอ่อ
อืม
prefer และกันชอบมากกว่าก็คือการลงทุนไปที่บริษัทลูกในธุรกิจที่เขาอยากจะลงทุนจริงๆนะครับก็คือถ้าเขาอยากจะลงทุนโรงกลั่นเขาก็ตรงไปที่ไทยออยล์
อืม ค่ะ อืม
นะครับถ้าเขาอยากจะลงทุนขุดเจาะน้ำมันแล้วเขาก็จะลงไปที่ตัวปตท.สผ.
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอ่อเราจึงเห็นราคาปตทเนี่ยถึงอยู่ค่อนข้างนิ่งนะครับไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงเยอะเหมือน
อืม
อืม
บริษัทลูกๆนะครับแล้วเนื่องอันเนื่องมาจากผมว่านักลงทุนพยายาม prefer ที่จะลงทุนไปในธุรกิจที่เขาสนใจมากกว่าลงทุนในตัวแม่ครับ
ครับผม